สวัสดีค่ะ
ครับ
วันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกหก ค่ะ เราอยู่กับเจ้าของสวนค่ะ แนะนำตัวเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมเลิศพงษ์ธรรมกิติพัฒน์ครับ
จ้ะ อาจารย์เลิศพงศ์เป็นข้าราชการบำนาญนะคะ เกษียณมาแล้วปีนี้
อ่าปีน่าจะย่างปีที่ห้านะ
ห้าปีนะคะหนุ่มน้อยวัยห้าสิบหกหรือหกสิบห้านั่นเองนะคะตัดสินใจปลูกไม้ฮวงหัวลี่ค่ะวันนั้น เอ็ม โอ ยู ครั้งแรกเลยตัดสินใจสองร้อยยี่สิบต้นเลยนะคะแล้ว ตั้งแต่ปีไหนคะ
น่าจะปลายหกสาม
ปลายปีหกสามคือประมาณเดือนธันวานะคะดังนั้นค่ะต้นนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าวัดความสูงขึ้นมานะคะหนึ่งร้อยสามสิบเซนค่ะนี่ชึบ นี่ค่ะ นะคะอ่าอาจารย์จับไว้นี่อาจารย์จับที่ตลับเมตรสีเหลืองหนูไว้อ่าหนูจะเอาเมจิกนะคะ โอเคตรงนี้นะคะจะปล่อยได้เลยค่ะ ชึบนะคะจากนั้นค่ะเราจะใช้เชือกวัดนะคะ <coughs> หน้าล้อมรอบดูเลยว่า ระยะเส้นรอบวงของต้นนี้เท่าไหร่นะคะ ชึบ
ที่ยี่สิบสอง
โอ้โห
ที่ยี่สิบสองนะครับ
ยี่สิบสองเส้น
ยี่สิบสองเส้น
นะคะ เธอเป็นนางเอกประจำสวนใช่ไหมคะอาจารย์สุดยอดมากเลยนะคะแปลงนี้จำนวนเนื้อที่กี่ไร่คะ
ครับผม หนึ่งไร่เศษๆครับ
ค่ะลงปลูกไป
ร้อยยี่สิบต้น
หนึ่งร้อยยี่สิบต้นและอีกหนึ่งร้อยต้น
อีกหนึ่งต้นอยู่อีกแปลงหนึ่งครับ
อีกแปลงหนึ่งถัดไปประมาณสักสองร้อยเมตรนะคะไม่ไกลมากนะคะเดี๋ยวเราจะทำการ วัดนะคะจำนวนต้นแล้วก็ ปักหมุด location เพื่อที่จะไปขึ้นทะเบียนแปลงปลูกนะคะจากนั้นจะทำการขุนอาจารย์ตั้งใจจะขายล็อตแรกกี่ต้นคะคิดว่า
อัน คิดว่าไม่ ถ้าเป็นไม่ได้ก็จะขายสักร้อยต้น
โอ้โห
สักร้อยต้น
ขอต้นแรกต้องจัดแล้วค่ะนะคะดังนั้นค่ะภารกิจขุนต้องเกิดขึ้นภารกิจขุนของเราทางทองดีก้าวหน้าการเกษตรและ
ครับ
ที ดี เค International ค่ะมีนวัตกรรมหินแร่ภูเขาไฟซึ่งวันนี้เป็นหนึ่งในองค์ความรู้ที่เป็นความภาคภูมิใจที่เราดูแลตั้งแต่ระบบดินรากนะคะแล้วก็รดลำต้นให้สมบูรณ์แข็งแรงตั้งแต่ ที ดี ซอ เอ็กซ์ตร้า ค่ะนะคะแล้วก็ ที ดี โกรอะมิโนค่ะฉีดพ่นให้เขาแข็งแรงแล้วก็หาอาหารได้ดีเดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะว่าหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์แล้วลำต้นเขาจะอวบอ้วนขึ้นขนาดไหน ติดตามกันนะคะ